สวสมชายแสวงการเนี่ย ท่านก็โพสต์บอกแหมมันมีดีลลับนะ บอกโอ้โหทำเป็นถอยนะครับถอยดีกว่านะ ทำเป็นถอยแต่ว่าก็ไปจับมือกันทีหลังแล้วก็เดี๋ยวไปแก้รัฐธรรมนูญไปแก้112แล้วก็พาพ่อกลับบ้านแหม รู้ทันหรอกนะ นะครับ นะสวรู้ทันครับรู้ทันในพวกส้มพวกแดงสลับขาหลอกอันน่ะทำเป็นว่าผลักก้าวไกลไปเป็น ฝ่ายค้าน นะแล้วพอถึงเวลาก็เดี๋ยวเอามาเป็นฝ่ายร่วมรัฐบาลเหมือนกัน เดี๋ยวก็มาแก้รัฐธรรมนูญเดี๋ยวมาแก้112ด้วยกันโอ้โหเอาเสี่ยหนูมาร่วมทีมร่วมทัพเสี่ยหนูนี่โดนต้มแน่ๆเลยแอดมินว่างั้น นะครับไม่รู้ว่าใครจะต้มไข่พอถึงเวลาเสี่ยหนูก็อาจจะ ไม่เอาด้วยก็ได้ใช่ไหม เสี่ยหนูนี่กำลังโดนต้มไม่รู้ตัวนะครับ เพราะเพื่อไทยนี่ก็สลับขาหลอกเก่ง นะบอกเอ้ยมาช่วยโหวตกันหน่อยเถอะมาช่วยโหวตแล้วมีเหรอที่ว่าจะไปผลักก้าวไกลให้เป็นรัฐบาลไปผลักก้าวไกลให้เป็นฝ่ายค้านพอถึงเวลาจะมาร่วมกัน ให้มาเป็น รัฐบาลอีกนะใครจะไปไว้ใจใช่ไหม นะครับงานนี้ ท่าทางจะยาก นะ ยากแล้วสวรู้ทันแล้วถ้าสวโพสต์ขนาดนี้ก็แสดงว่าสวเขารู้ทันแล้วว่าพวกท่านเนี่ยจะแก้รัฐธรรมนูญ นี่ก็เป็นข้ออ้างได้ว่าโอ้เราไม่ให้ไว้ใจท่านหรอกครับเพราะท่านเดี๋ยวไปท่านไปแก้รัฐธรรมนูญ เดี๋ยวเป็นมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็ สร้างความขัดแย้งวุ่นวายต่อ นะ บ้านเมืองจะเป็นยังไงก็ไม่เอาเศรษฐาไม่เอา ก็ท่าทางจะกินแห้ว ไปด้วยกันเดี๋ยวเจอ จะมาแก้รัฐธรรมนูญปิดสวิตช์สวเหรอเดี๋ยวเจอสวปิดสวิตช์ก่อน <laughs> นะครับ งานนี้นะครับโอ้โห เจอสวปิดสวิตช์กันหมดเลยตอนนี้ นะ จะมาแก้รัฐธรรมนูญปิดสวิตช์สวมันไม่ได้ปัญหาอะไรเลยรัฐธรรมนูญนะมันไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับจะมาแก้อะไรมันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนไม่ใช่เรื่องอะไร นะ ปากท้องพี่น้องประชาชนนุ่นไปแก้นุ่นไป นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่านโยบายของลุงเนี่ยไม่มีแล้วไง จะอะไรก็เอาสักอย่างหนึ่งอะนะ แม่นะครับเลือกลุงตู่มาป่านนี้ก็จบแล้วประเทศชาติก็เดินต่อไปแล้ว นะ ไปเลือกพวกนี้มาก็เป็นยังไงล่ะครับ นะ แต่ จะย้อนเวลากลับไปได้จะเลือกลุงไหมเนี่ยถามหน่อยเถอะนะพวกส้มพวกแดงทั้งหลายเนี่ย วันนี้ก็กัดกันเองทะเลาะกันเองนะครับเดี๋ยวก็แท็กซี่เสื้อแดงปลอมเป็นส้ม นะแท็กซี่ส้มปลอมเป็นแดง นะครับเดี๋ยวก็ทะลุนั่นทะลุนี่กันอยู่นี่แหละนะ นะครับทะลุกันไปทะลุกันมานะเจอสวทะลุมั่ง <laughs> น่าจะตั้งแก๊งสวนะสวทะลุแดงอะไรเงี้ย นะ สมชายทะลุแดง นะครับ เดี๋ยวเพื่อไทยก็ตั้งแก๊งเพื่อไทยทะลุสว <laughs> ทะลุกันไปทะลุกันมาทะลุอะไรกันตอนนี้ลุงตู่ทะลุทะลวงแล้วตอนนี้ลุงตู่ นะครับ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ